สวัสดีครับคุณมนครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมาดู เทียนทะเล
ครับผม
เทียนทะเลน่าจะเป็นเพาะเมล็ดไหมคุณมน
เป็นเพาะเมล็ดครับต้นเนี้ยครับ
ต้นนี้เพาะเมล็ดนะครับเพราะนั้นยังไม่ผิดกฎหมายคุ้มครอง
<laughs>
นะ ไม่ผิดกฎหมายคุ้มครองตอนนี้เป็นไงครับวิธีจะทำอะไรมันวันนี้จุดประสงค์
ก็มาตัดเล็มคุมฟอร์มอะครับไม้จิ๋วเนี่ยคือเราจะมันจะงานจะละเอียดนิดนึงครับเพราะเราต้องคอยคุมฟอร์มเขาไว้ตลอดนะครับอาจารย์
ครับ
ครับ
ขั้นตอนนี้คือ
เล็มคุมฟอร์ม
เล็มคุมฟอร์มมันเพราะนั้นการเล็มคุมฟอร์มก็คือ
ครับ
จะต้องให้ ไม่ใช่ตัดเหมือนไม้ช่อนะ
ไม่ไม่ครับเนี่ยสมมุติว่าครั้งแรกที่เราตัดไว้เนี่ยครับแล้วเขาแตกแขนงออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาตัดอีกทีหนึ่งก็คือมันตาต่อตาเลยการทำรายละเอียดไม้จิ๋วอะครับ
อ๋อมันโผล่มาไม้ชนิดอื่นทำอย่างนี้ไหม
เหมือนกันหมดครับเนี่ยเวลามันแตกสมมติว่าครั้งแรกมันมีกิ่งเดียวอย่างเงี้ยพอเราตัดปุ๊บมันแตกแยกเป็นแขนงออกมา
ครับ
เราก็มาตัดทด ตัดเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยครับ
เออ
อย่างเงี้ยครั้งแรกผมตัดตรงนี้มันก็จะออกมาเป็นสองพอออกมาเป็นสองปุ๊บเนี่ยผมก็จะมาตัด
ครับ
ข้อตาเดียว
พอบวยน้ำผมมันชี้เป็นขนเม่นอย่างนี้แหละ
<laughs> เนี่ย
ก็ต้องตัดเหมือนกัน
ก็ต้องเล็มเล็มอย่างเงี้ยเล็มทั้งต้นนะครับ
แต่เราจะไม่ใช้กวาดนะตัดแบบเป็น
กวาด มันยังกวาดไม่ได้ครับบางทีเราต้องดูด้วยครับถ้าแบบถ้าจะกวาดเนี่ยมันต้องแบบ ให้ไม้จบแล้วค่อยกวาดได้ เพราะอันเนี้ยเราต้องเลือกตาด้วยครับบางทีตาที่เราจะใช้เงี้ยเกิดมันตั้งอย่างเงี้ยหรือว่ามันไม่ใช่ตามตำแหน่งที่เราต้องการเราต้องมาเข้าลวดมันอีก
ถ้าอย่างนี้ ครับ เพราะนั้นต้องใช้วิธีนี้เพราะบอนไซไม่ใช่ไม้ช่อนะ
ครับผม
ไม่ใช่ไม้พุ่มที่เราจะไปตัดแต่งเป็นรั้วสวนก็ต้องยอมเสียเวลา
ครับก็ต้องนั่งตัดเนี่ยทีละกิ่งเลยครับค่อยๆไล่ตัดตัดตัดไปเรื่อยพอเขาแตกพอเราตัดปุ๊บเดี๋ยวเขาจะแตกรายละเอียดเพิ่มขึ้นมามันจะแน่นเองไปอัตโนมัติเลยครับ
ใช่ใช่ใช่ อันไหนชี้มาแล้วก็ตัดออก
ใช่ใช่ครับ
อันไหนคงฟอร์มก็เอาไว้
ครับผม
เราก็ต้องดูตรงไหนมันแหว่งเราจะให้มันเดินมาเราก็ต้องตัดมาเรื่อยนะ
ใช่ใช่ครับ
ครับนี่ก็คือการคุมทรงของไม้ที่จบแล้ว
ไม้จิ๋วครับ
ไม้จิ๋ว
มันค่อนข้างจะละเอียดกว่าไม้ใหญ่ทั่วไปครับ
ถ้าเป็นไม้ใหญ่มันก็เห็นชัดเจนโครงสร้าง
ใช่ครับ
นะก็จะง่ายกว่าแต่ว่าก็จะเป็นงานใหญ่กว่า
<laughs>
นะครับก็คนละอย่างนะครับนี่งานเล็กแต่ว่าก็ละเอียดนั่นเองนะครับ
ครับ
นะก็ให้ท่านได้ดูเทียนทะเล นะเพาะเมล็ดไว้นะฮะตอนกิ่งเท่าที่มี นะก็ไม่ผิดกฎหมายหรอกเราไม่ได้ไปขุด
ครับ
นะครับถ้าเราไปขุดนะตอนนี้เป็นก็ เขาเรียกอะไรห้ามขุดใช่ไหมคุณมด
ห้ามขุดแล้วครับ
นะห้ามมีไว้ในครอบครอง
คือมีครอบครองไว้ได้แต่ห้ามไปขุดเพิ่มครับตอนเนี้ยถ้าไปขุด
อันเก่านะวันนั้นที่วันประกาศก่อนประกาศนั้นก็คือเก็บไว้ได้
ครับ ครับผม
นะครับที่เราเข้าใจแบบนี้นะคุณมดนะ
ครับผม
ครับอันนี้เป็นพ่อเมล็ดเราพ่อเมล็ดเราก็สร้างเอง
เพราะเมล็ดครับอันนี้
อันต้นนี้ ขายมอสนะครับแถมเทียนทะเลเพราะว่ามอสสวยมาก มันเป็นมอสดิน
ใช่มันขึ้นเองอะครับ
โอ้มันสวยมากเลยนะ
มันขึ้นเองผมนี่ผมแงะไปแปะไม้ต้นอื่นหลายต้นนะครับขึ้นก็ฟื้นครับ
คุณมด ขึ้นไหมขึ้นไหม อ๋อมันขึ้นเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอ้นะฮะขายมอสจริงๆนะครับมอสบ้านนี้ ถ้าติดอย่างนี้ยังไงก็เลี้ยงติด
ครับ
ส่วนใหญ่เราเอามาเป็นมอสน้ำก็ระวังให้ดีนะครับมอสน้ำมอสดินเอามาใส่ก็ พอมอสน้ำมาใส่ตายหมด
ครับ มันต้องรู้วิธีด้วยครับอาจารย์อย่างการปลูกมอสของผมมาผมจะใช้ ทรายหยาบแล้วก็ขุยมะพร้าว
อ๋อทรายหยาบขุยมะพร้าว
ใช่ใช่ผสมอย่างละเท่าๆกันเลยครับ
เนี่ยมัน
ก็
ช่วยได้
เอาทรายหยาบขุยมะพร้าวโปะไปปุ๊บแล้วก็เอาน้ำฉีดแล้วก็เอาออสโมโคสแต่พอมอสมันจะชอบออสโมโคสมากเลยครับเอาออสโมโคสโรยไปก่อนแล้วเอามอสแปะทับไปอะค่อนข้างจะติด
นะเพราะนั้นบอกช่องวิธี คุมทรงดูแลนะครับไม้ที่จบแล้วเวลาท่านซื้อไป ต้นนี้มีเจ้าของยังครับ
ยังครับต้นนี้ผมอยากเก็บไว้ก่อนครับ
เอา โห ไม้สวยขนาดนี้นะ อยากเก็บไว้ถ้าราคาถึงก็ปล่อยได้นะครับถูกใจ
ปล่อยครับ
<laughs> จะเก็บไว้เนี่ยเพราะมันสวย
คือมันผมเพิ่งเคยทำต้นแรกเลยครับอาจารย์เทียนทะเลเนี่ย
นะ เดี๋ยวทรงต้นมาตรฐานเนี่ยนะ
ใช่เป็นต้นแรกที่ผมมีเลย
แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นนะตอเตอมันก็มีอยู่ทั่วไปนะคุณมดนะ
ครับผม
แต่ว่าอย่างเงี้ยอันนี้ได้ฉีดปุ๋ยปลาปุ๋ยอะไรไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ฉีดเลยครับ
ก็จะออกสไตล์นี้
ก็เลี้ยงก็แช่น้ำแล้วก็ตั้งแต่ได้ตอมาเนี่ยดินก็ไม่เคยเปลี่ยนเลย
โอ้โหนี่ถ้าคุณพุทธสุภาษิตได้ไปนี่ใบจะกลมเลยเนี่ย มันจะอวบเหมือนกับเดฟอะครับเขาเลี้ยงนะครับเขาเลี้ยงดีขานั้น
ครับ
นะเพราะนั้นคุณพุทธมาเอาไปปล่อยต่อหน่อย ราคาไม่แพง
ของพี่พุทธก็ทำไว้เล็กๆไว้เยอะครับ
นะครับ เขาทำไว้เยอะเขาจะชอบทำไม้สไตล์ตกอะ
ครับผม
ตกเอ็นลงมาสวยสไตล์ญี่ปุ่น ทำเยอะ นะครับยังไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านเขาเลยครับเป็นอย่างไรบ้างไม่รู้คุณพุทธ สุภาษิตดวงคำจันทร์
เทียนพี่เขาเล่นเทียนเห็นตอนนี้มันเล่นโมกเล็กๆเยอะมากเลยครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อจะขายโม่งเขามั่ง <laughs> เอาไปประกวด
โอ้ มีเขาพี่เห็นผมเห็นเขานำตอโมกเข้ามาเยอะมากเลยครับตอนเนี้ย
โอเคแล้วไปเอาไปไว้ไหนวะนะบ้าน
เขาเห็นเขากำลังจะขยายสวนที่ทำงานเขาอีกที่หนึ่งครับ
อ้าวเหรอโอ้โหนะเอาจริงไว้งานอดิเรกเนี่ยได้รายได้เยอะกว่างานประจำ นะครับเพราะนั้นพูดถึง เทียนทะเลนะครับคนที่เล่นอย่างจริงจังนะวัยรุ่นเนาะ
ครับผม
ก็เห็นคุณพุทธ
ที่ทำเป็นไม้จิ๋วน่ารักน่ารักเยอะๆถ้าเป็นแบบพวกรุ่นใหญ่ก็จะเป็นต้นใหญ่ๆเลยครับ
ไม้เจียวน่ารักน่ารัก รุ่นใหญ่ เยอะแยะนะพี่แก้วก็เต็มสวน
ครับ
ท่านนายกก็มีนะแต่ยังไม่เปิดเผย
<laughs>
นะครับมีหลายไร่ครับมีหลายไร่นะคุณมดนะ ก็ตัดอย่างเงี้ยนะมันเป็นงานอดิเรกสำหรับคนสวสูงวัย
ครับผม
สวบอกว่าจะสร้างอย่างไรนะครับผมแนะนำให้มาซื้อเลย นะครับซื้อไปก็ไปเล็มอย่างเงี้ยครับไม่ต้องทำอะไร นะเล็มเช้าเล็มเย็น อย่างเงี้ยมันทำให้ชีวิตเรา สดชื่นครับกระชุ่มกระชวย นะครับผ่านวัยชราอันไปอย่างมีความสุขและแข็งแกร่งกระชุ่มกระชวยรุ่มรวยความ อารมณ์ดีอะไรประมาณนี้นะครับนะ ตกลงต้นนี้กี่หมื่นครับเนี่ย
ก็10,000 กว่าบาทนะครับ
เฮ้ยหมื่นกว่าบาทได้ถูกอยู่นะ
ใช่
ที่มะขามแค่20,000เลย
ก็อาจจะ 19,000ครับ
เดี๋ยว 19,000 19,999มาเลย
เพราะว่ายังไงผมมันเป็นเทียนทะเลอ่ะพูดมันก็มีราคาอยู่แล้วครับ
มันมีราคาของมันอยู่แล้ว
ใช่ใช่แล้วอย่างต้นเนี้ยคือมันเป็นไม้ทรงต้นมาตรฐานเลย
ครับ
คือเนี่ยครับเขียงเนี่ยกิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งหลังกิ่งสามหลังกิ่งสี่หน้ากิ่งห้าแล้วก็มีหกแล้วก็ยอด
โอ้โหนะมีถึง6เขียง
มันเป๊ะเลยครับต้นเนี้ย
มันเป๊ะแล้วก็
คือเขาบอกว่าตัดทดแล้วมันจะตายอะไรเงี้ยผมด้วยตัวผมก็ไม่เคยเลี้ยงนะก็อยากลอง
ไม่ตาย
ก็ลองตัดตัดตัดไปมันก็แตกมาให้อ่ะ
ตัดสร้างปกติเลย
ก็ตัดเหมือนไม้ทั่วไปเลยเขียงแบบไม่เหลือใบเลยอะครับ
เอาละเคนะครับเพราะนั้นความเชื่อความจริงนะอันนี้คือความจริงก็ตัดมาหมดแล้ว สร้างแบบทรงต้นเอี้ยวมาตรฐานนี่แหละ
ครับ
ไม่ตายครับไม่ตายนะครับ
ไม่ตาย
มาดู
ก็แต่คือตอนตัดอะไม้ต้องสมบูรณ์ด้วยนะครับอาจารย์
นะครับ เราต้องดูปัจจัย
บางทีไม้กระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่นแล้วไปตัดเขามั่วซั่วมันก็ตายเกือบทุกไม้แหละครับเพราะว่าสุขภาพเขาไม่ดีอ่ะ
ตายอยู่ดี นะทุกต้นแหละ นะ เพราะนั้นเนี่ยน่าสนใจมากเลยมะขามไม่แค่ก็ แพงกว่านิดหน่อย นะตัวนี้เดี๋ยวดีนะฮะก็กำลังกระแสเข้ามาเป็นไม้ที่หมดแล้ว
ครับ
ห้ามไปขุดแล้ว
ใช่
มันก็เลยราคาแรง
ราคาค่อนข้างจะสูงเลยครับสำหรับเทียนทะเล
นะครับราคาแรงนะครับบอกเลยเทียนทะเลนะครับ
ครับผม
นะ คุณมดตัดไปก่อน นะก็คุยไปด้วยตัดไปนะฮะอยากให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันแล้วกัน นะเลี้ยงง่ายนะปุ๋ยใช้ปุ๋ยอะไรคุณมด
ผมก็ ออสโมโคสเนี่ยครับอาจารย์เกลือผมก็ไม่เคยเติมกับเขานะครับ
เอามาก่อน
แล้วผมก็จะเลี้ยงมีถาดหล่อน้ำไว้ตลอดเลย
ขาด
แล้วก็วัสดุปลูกผมก็จะใช้ ผมจะใช้ใยมะพร้าวครับอาจารย์
ใยมะพร้าว
เวลาผมร่อนเอาขุยไปตอนอ่ะ
ผสม
ผมก็จะเอาขุยไปใช้และใยมันเหลือเยอะๆอย่างเงี้ยผมก็ลองเอาใยมันมาปลูกนะครับมันก็งามดีแล้วมันไม่เป็นขี้เลนเลยนะครับ
ใยมะพร้าวแต่ถ้าขุยเนี่ยมันจะเป็นขี้เลน
เนี่ยมันจะเป็นใยอย่างเงี้ยครับ
ใยมันจะมีเส้นใยมันจะมีทำให้เกิดช่องว่าง
ใช่ใช่
ดีดี
แต่คือตอนนี้อีกอย่างหนึ่งคือรอลุ้นตอนเปลี่ยนใส่กระถางจริงเนี่ยนะครับ
ลงกระถางจริงเนี่ย
ใช่ ว่าเขาจะหลับหรือเปล่า
นะ นะ แต่เอาไม่ต้องฮะไม่ต้องเปลี่ยนนะเอาแบบนี้แหละนะใครจะซื้อมาเอาไปเลย
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนครับอาจารย์ถ้ามันเต็มสมบูรณ์สมบูรณ์อาจจะแหมต้องไปเที่ยวหน่อย
นะครับเป็น ต้องโชว์ต้องโชว์
ต้องโชว์หน่อยต้นนี้
โอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ทุกท่านได้ดู จริงๆแล้วอันนี้ชำหรือตอน
อันนี้เป็นกิ่งปักชำครับ
ปากชำไม่เฉยไหม
ปักชำมันขึ้น
ชำ ก็ขึ้น
บางทีเนี่ยครับเล็กๆที่เราตัดร่วงๆไปมันก็ขึ้นได้เหมือนบวยน้ำอะครับ
โอ้ยใค รบอกว่าสร้างยากนะคุณมนต์นะ
มันทำให้มีชีวิตง่ายครับแต่เลี้ยงให้มันโตยากครับอาจารย์
นะ เพราะนั้นเนี่ยโอ้โหเทียนทะเลซื้อไปต้นเดียวก็สามารถที่ไปชำได้นะครับซื้อกิ่งตอนไปก็ได้ท่านไปเลี้ยงนะไม่ผิดกฎหมายด้วยนะคุณมนต์นะ
ครับ แต่บางที่ผมเห็นตอนนี้นะครับเขาเอาไปลงดินกันมันก็โตได้นะครับ ผมเห็นมีอยู่เจ้าหนึ่งที่เมืองกาญนะครับเขาเลี้ยงลงดินต่อเบลเลอร์เลย
นะเล่นให้จริงก็แล้วกัน
ครับ
ทำอะไรขอให้เล่นให้จริงนะครับผมว่าได้หมดแหละงานบอนไซนะครับ สามารถสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ในหามุมก็แล้วกัน มันจะสร้างได้ตรงไหนอันนี้ก็ไปตอนกิ่งขายอย่างเงี้ยนะ
<laughs> ใช่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่ นะสร้างฟอร์มให้เขาเห็นว่ามันสร้างงานได้แล้วก็ นะครับเอาไป ตอนกิ่งขายได้อันนี้ก็แนะนำท่านนะครับเนี่ยชำด้วยกิ่งนี้ก็ขายนะครับเนี่ย สั่งมา เอาเอง
เนี่ยมัน เวลามันเป็นผมก็เอามาเข้าลวดบิดๆเล่นไปครับ
เห็นไหมเข้าลวดบิดก็ไปสร้างได้อีกนะครับลองอะไรจะเกิดขึ้นถ้าทำแบบนี้สัก1,000 กิ่ง อีก3 ปีโอ้โหนะเงินเก็บเลย
กิ่งละร้อยก็หลายบาทแล้วครับอาจารย์
กิ่งละร้อยเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นบอกเทคนิคนะครับคุณมดก็จะ
<laughs> ทำพันกิ่ง
ผมก็ได้เทคนิคนี้นะฮะจากคุณมด ทำให้มันเยอะจำนวนไว้นะครับน้อยคูณนานเท่ากับมหาศาล
แต่มันก็ลงทุนเยอะนะครับ
ลงทุนอยู่ทุกอย่างมีต้นทุนเสมอครับทุกผลลัพธ์ นะจะบอกว่าโอ้โหของฟรีไม่มีครับผมยังหาไม่เจอเลย นะครับเพราะนั้นมีต้นทุนนะครับนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เสวนาไปคุยไปนะฮะคุมฟอร์มไป10,000 กว่าบาทเองฮะ19,000ครับต้นนี้19,999 บาท นะทอนบาทหนึ่งเท่านั้นเองขอบคุณครับคุณบอลครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี